ห้องน้ำบ่าวสวนเพิ่นก็ขึ้นโครงเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางบ่าวแสนก็ซื้อสังกะสีมาให้บ่าวสวนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวแปดฟุตนี่สิบห้าแผ่น แล้วก็เอาตัวสีใส่น้ำเป็นสิบหกแผ่นเนาะ เอามาไว้เฮ็ดประตูห้องน้ำมานะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็แผ่นมุงนะ หกแผ่นเนาะสิบฟุตพี่น้องเอ้ย เนาะซื้อมาให้ทางบ่าวสวนมื้อนี้ก็เป็นเงินของทางแม่เพชรคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะที่ว่าได้ซื้อมาให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะ อ่ามีสังกะสีสีนำนี่เอามาไว้เฮ็ดประตูพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แม่นได้ฝากเสียงเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะขอโทษขออภัยหลายๆ อ่าไม่มีปัญหาอีกแล้ว แล้วก็มีหัวส้วมน้ำหัววิทย์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ารุ่นแบบตีนตีนสูงเนาะพี่น้องเนาะรุ่นตีนสูงอันหนึง อ่าถ้าเราก็มาแกะเบิ่ง อ่าอันนี้ก็เอาปูนลงพี่น้องปูนแดงสามศอบเนาะ แต่ว่าเขานั่นก็บ่แม่นของบ่สวนพี่น้องเอ้ย อ่าพากันย่อเมี้ยนเนาะ ย่อเมี้ยนเอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย พากเสียงเอาเฉพาะซอดหน้าเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถ่ายคลิปใหม่ก่อนเนาะ อ่าอันนี้ขั้นตอนมอบเครื่องให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเนาะตอนที่นี่นะถ่ายคลิปไปแล้วไม่มีปัญหาพี่น้องเอ้ยบ่มีเสียงเนาะ ผมมอบเครื่องมอบของให้ทาง ให้สวนเพิ่นนะ
โดย
โอ้ยว่าพากันขนเครื่องขนของลงบนลงตุงนั่ง บัดแล้วบ่มีเสียง <laughs> เอ
ลูกลูกขอโทษขออภัยแล้ว
อพี่น้องเอ้ย
ยัง ลูกก็บ่ฟังความนี่แหละบ่แสนชายเอ้ย
เออ โอ้ยเนาะ <laughs>
ลูกก็ดื้ออยู่นี่
เอออย่าเพิ่นดอกคันเราอย่าให้เพิ่นมาแล่นใกล้แท้
อย่าไปเล่นนั่นนี่เด้อ
ให้เพิ่นมาแล่นใกล้แถวนี้มันแล้วสิตกลงอันนี้แหละ อืม อ่ามีแต่สิมุงสังกะสีพี่น้องเนาะบาดนี้ ทางอ้ายเพิ่น อ่าใส่ข้าวแหละบาดนี้
ก็นั่นแดงว่า
เด้งบ่
มันเร่งบ่
เด้งบ่
ขึ้นไป
เด้งบ่
เก่าไป
เฮาเฮาเหยียบเอาก็ได้บ่
เด้อเหยียบก็ได้
อ่า
สิดึงตัวนี้ก่อน
มันเด้งแบบใด มันอยากถอนคืนบ่ประตู เพิ่นก็มืดมาอีกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย มืดว่า ของน้ำเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดโอเคอยู่เนาะ อ่าผู้ส่วนไม้ส่วนตอกอันนี้พี่น้องเอ้ย
ต้องงัดอะไรตัวนั้น
ฮะมันเป็นได้ไอ้
ตัวนี้บ่บ่ถึกสิได้งัดออกอีกตัวนี้
อืม
ตัวนี้สิได้บ่ได้สุกตอกเลย
มันจ่อบ่
โดย
อ่ามันแล้วใส่ไปรถไปยังดอก <laughs> มันบ่ครึ่งกันบ่
ตัวนั้นฮะ
อ่า
ตัวนี้ได้บ่
มันจ้อกันบ่
อืม
ได้เป็นจั่งใด
ไม่คดเด้
โอ้โอ้
แล้วได้งัดออกตัวนี้จะหน่อย
โอ้คันไหลมันเป็นตาขึ้นอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยตกได้ ได้งัดออกตัวนี้
อ่ามันเละบ่
โดย
อ่าเด้อถือว่าโอเคอยู่ห้องน้ำเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นรูปเป็นแบบจับเจืออยู่ อ่า ตอกเฮ็ดบ่
ซื้อบ่บ่าวบ่ซื้อบ่
ฮะ
แนมพร้อมได้
อ๋อ
<laughs> แนมพร้อม
กะเอาแล้วสิบ่กะบ่แฮงเด้
โดย
เออสร้างสิบ่กะเด้ <laughs> กะอย่างเดียว
ตัวนี้ตัวนี้บ่ถือสิได้งัดยับยับมานี้นี่
งัดแบบใด
ไม่คด
อ่าเตาะตัวนี้มาบ่ได้บ่
ซ้ำนี่เนาะบ่าวเนาะ
อ่า
ซ้ำนี่เนาะ
อ่าเอาเลยตอกเลย
สองสาม สี่
เออ เอา
เอาเลย
เอาว่าเดียวแล้วเป็นหยัง <laughs>
บ่ถือตอบก็ได้
เออ
อ่า
เห็นได้เด้ฮะ
แม่นแล้วบัดนี้
ให้ละนี่กะ โอ้ยฝนก็ตกระบาดนี่เนาะ
อืมข้างในเย็นๆเนี่ย
โอเคแล้วนี่ก็เป็นแบบเป็นหยังเลยเด้ อ่า
เดี๋ยวเรามากิน
ก็อยู่บกคือแห้ง
โอ้มาแล้วผู้หมอกกนัวกนัวมาแล้วนะ มีแต่ไปชนผลก่อนแล้วบาดนี่
ชวนคนก็ได้บาแสนนะเนาะ น้องชายว่าอาลีมาชวนคนก็ได้จบบาแสนได้
อ๋อ
หลอกอะไรเราเก็บยาเราหลอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่
สั่ง
พบผลก่อนพบผลก่อน
พบคนก่อน
เลยบ่เลย
ไปไปไป ไปชนผลก่อน แล้วจะเฮ็ดใหม่ก็ได้ดอก โอ้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ โอ้ อืม <laughs> เดี๋ยวมันสิคู่ว่าได้จักหน่อยนะ <laughs> เอามาก่อนได้ โอ้ มาแค่เดียวเนาะ
โอ้ยนะ
เอามาต่อกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อกี้นี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดอ้าย
โดย ขึ้นต่อได้บัดนี้เนาะ
เป็นต่อบ่
โดย
คือได้คือได้งัดขึ้นออกอีกแล้วบาดนี้
มันไม่คดไม่เซ็นนี่ ไม่เซ็นทึกและแบบเท่านั้น
ฮะ
ไม่นี่มันคด ได้แล้วบัดนี้
ยับน้อยเดียวนี่
ยับมาบ่ยังบ่
ฮะ
ยังบ่
บ่ได้แล้วเพิ่นว่า งัดออกมายับมาน้อยเดียวนี่นะ
โดย
โอ้ <laughs> เอาเลยก็ได้
เอาเลยเนาะ
เออ ได้แล้วบัดนี้ ตอกแน่นแล้วบ่ แต่ละหม้อง
แน่นแล้วบัดนี้
แต่ละหม้องแน่นแล้วบ่
หลายมองแน่นยังจะบ่แน่น
อ่า มีแต่ตัดแล้วก็เอาแผ่นลมมาใส่ ใส่แผ่นลมอยู่บ่หรือว่าบ่ใส่
ใช่แล้ว
เอาเอาไม้แบบนี้ก็ได้ไม้ไม้แบบเดียวกันนี่มามาตอกใส่เออคันว่ามี
แบบ
เออแป้นน่ะนะ
ไม่แป้นมันเนาะ
อ่า
โดย
ถ้าว่าบ่ใส่ก็บ่ใส่ก็
ยังสิตัดก่อน
ใส่ก่อนเนาะ
โดย
เอาซ้ำตัวใดใช้ตัวใดเป็นหลักอ่ะ
ตัดฮะ คิดไว้แล้ว
เอาเอาแมสแทกเอาก่อน
สามสิบห้า
อ่า
โดย
ว่าทางนี้ยาวแน่ก็ได้อยู่ดอกว่ะ
ทางนี้บ่
เออมันเป็นหยังมันจ้อกับอันนั้นเด้
มาสิเอาแมทนี่ตามแมทนะฮะ
อ่า
กิมกิมไอ้พิน
คือเอาไปไว้ไว้เอาไปไว้ไว้ให้แมทกะ
นางให้นี่ละปะไว้นี่นะ พินแกงไม่เมา อย่าซองนี่ตะแกรงเดินต่อยกันมาเด้อ
เอาเอาซ้ำ ยาวแน่ก็ได้บ่เป็นหยังข้างนี่นะ มันเป็นข้างที่แบบว่าอันนั้นอยู่แล้วนะแต่นั้นมันจ้อกันกับกกไม้ซื่อ หากแท้ก็ซ้ำสังกะสีแผ่นหนึ่งนี่แหละ มันจังกว้างแน่นะมันจังกันพ้นสาดแน่เด้
โดย โดย
เออห้อมไหลก็บ่ได้ <laughs> อ่า
ออมลายก็จ่อจ่อเนาะ มันก็บ่ได้
ซ้ำตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้เป็นแบบเลยนี่
เอาตัวนอกเลยบ่บ่าว
อ่าตัวนี้เป็นแบบเลยนี่
โดย
เอาซ้ำนี่ จะว่าช่อฉันก็จักบ่ตัวนั้น
จัง
ฮะ
เอ้ยตัวนี้คือสั่น สั่นบ่บ่าวบ่
เอากระแทกเบิ่งอะมันมันเบิดเท่านี้บ่ล่ะ อ่าตัวนั้นมันก็สุดได้เด้ เออ เท่าไหร่จ้ะ
สี่สิบเอ็ด
เออ
ทางพู้นน่ะสามสิบห้า
อ่าอ่าอ่า เออก็เอาตามตัวมันสั่นนั่นแหละบัดนี้
สี่สิบเอ็ด
อ่า มันมัน เอาตัวนั้นได้เป็นแบบอ่ะ
โดยเอาแต่สี่สิบเอ็ดนั่นเนาะบ่าวเนาะ
อ่า
มันสั่นแล้วเด้
อ่าเป็นไงแล้ว ถ้าว่าคักแท้ก็ที่ว่าที่คิดว่าเอาซ้ำ
ฟ้า
มันหนักแล้วตัวนี้มันสั่นแต่ว่ามีตัวใหม่มาเปลี่ยนบ่ซะ มาเปลี่ยนใหม่มีบ่
เปลี่ยนบ่ สั้นตัวนี้ก็บ่สั้นตัวนี้ก็บ่ถึง
ฮะตัวนี้ได้ซะตัวนี้เด้ ที่มันใหญ่โพดบ่
มันมันหนาวบ่
หืม
เบิ่ง ต่อก็ได้
ต่อไม้มันได้เนาะ
โดย
ได้บ่ได้บ่
โดย
ให้มันได้ห้าสิบนะ
โดย ห้าสิบเซน
ได้บ่นะฮะ ตัวตัวนี้ได้บ่ตัวนี้ได้บ่
ตัวนี้ก็ ห้าสิบปลาย ห้าสิบห้าสิบหก ตัวนี้ก็ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบหกนั่นแหละตัวนี้
เออเอาซ้ำตัวนี้เลยนี่ นี่เอาตัวนี้เป็นแบบมันนี่
โดย
โอ้ยกระเทินเนาะนี่ก็โอ้ยเนาะ
โดยก็ถือ
เทินก็อย่าเอาเอามาเอาเม็ดมามาวัดนี่
ห้า ห้าสิบ ห้าสิบ เออ ห้าสิบแปดเป๊ะเลย
อืมห้าสิบแปดก็มาวัดตัวนี้เอาให้ได้ห้าสิบแปด
สุกมาอีก ถอยเอ่อยังหน่อยหนึ่ง โดยได้แล้ววันนี้
อ่าตอกเลยบัดนี้
โดย
ตอกเอาได้อยู่ดอก ให้มัน
มันบ่ตัดก็ฮอดแล้วว่าหั่น
อ่าตัดเอาอีกบ่ตัดได้บ่นี่น่ะ
โดย
โอ้ยเนาะ
ห้าสิบแปด
ข้างนี้เอายาวก็ได้บ่เป็นหยังบ่แซ่นบ่อยู่
โดย
เพราะว่ามันเป็นข้างนี้มัน เดือมาอยู่เด้ ข้างนั้นมันจ่อกับกกไม้ซื่อ ลงไปแลนออกรถให้มันครึ่งกันไว้ ไปเด้อ เอา บุรุษบ่ล่ะ <laughs> บ่ได้นะไอ้นี่ตัวผู้แปดบ่แปดคือสิบตัวนี้
ได้เนาะ ตะปูแปด
เออผู้แปดแต่เนาะ มันบ่สอดได้นี่เนาะ อ่าบ่ได้
ลงก็ใส่ มาจะใส่เลยนี่
บ่ได้อ้าย
มาแต่เสด็จเมือง มาแต่พระลาน ไปยัง
ไปต้มน้องเหี่ยดู
ส่งน้องเมีย เจ้าให้ไปส่งน้องเมีย สองคนฮะ
บ่หลายคน
แม่นบ่ คุณพ่อดอกจังอารมณ์ดีจังยางมาพี่ พอดอก
อืม
มันล็อกแล้วเนาะบ่าวแสนเนาะ
อ่า
เออได้อยู่
อ่าล็อกจิกพื้นไว้เพราะมันบ่เคลื่อนไปเลย น้องก็แน่นได้บ่ได้ <laughs>
มันแบบมันกว้าง
เออ ทีนี้ก็ได้ตั้งอีกว่าตัวนี้ก็
โดย
ไม่แตกได้
มันแตกบ่
ได้อยู่หรอวะ
แตกหน่อยนึงนะ
อ่า ไม่เก็บเอาเนาะ
โดย
<laughs>
สิไปใช่นะ
ถ้าได้ก็เอา เอามันเป็นลบมาใส่ เอาใส่กับมุ้งบัดนี้ ว่า ขีด อ่า ซ้ำกันเด้อ
โดย ห้าสิบแปด
สิบแปด ตอนนั้นพอดีกันไปแต่ว่า
โดยสามสิบห้ายังตัวนึงยังบ่ทันได้ตัด
สามสิบห้าบ่ทางนั้น
โดย
อืมตัวนี้บ่
โดยตัวนอกตัวกลางยังบ่ทันได้ตัด
อ่า สามสิบห้า ยาวอีกจักเนาะ <laughs> ยาวยาวอีกจักเทื่อเนาะ
ฮะ ดี
บ่ยาวดอกเนาะยาวมันดอกให้มันสิตึงๆออกนิดนึงนะ
โดย
อ่า มันจัง อ่าไล่ นั่นนำ เบิ่งหาเบิ่งว่าจะไม้ว่าใช้พี่อยู่ มันสิตัดง่ายอยู่คู่กันอยู่จ้ะ
บ่ถึง
เถอะ จับอยู่ไว้อ่ะ หักไป อืม โอเค อ่า
มาดูบัดนี้
อ่า
ตัด จอบนี่ตะแกรงกันนะพี่เจมส์เอ้ย
อืมกูโคตรแล้วก็ตะปู <laughs> ตะปูก็ได้
ลนแล้ว
เออนี่เนาะ
ลนแล้วลน จอบนี่ตะแกรงเขาด้วยจอบนี่ตะแกรงเขาด้วย
นั่นก็อันตะแก
ตะแกรงเขาลงมา
โอ้ย ตายทางประเทศ เป็นคนตีเป็นคนตีแบบนี้ อืม หากำลังใส่แต่ดอกเดียวยังว่า
อะไรพอ อะไรบาเซน
เออ คัดเบิดได้บ่
ยังดอกดอกนึงใส่ดอกนึงยังไม่ทันได้ใส่ครับ ยันมันอยู่มันไม่ได้ใส่
ตัวนี้ตัดบ่ตัวนี้หรือว่าบ่ได้ตัดพอดีแล้วว่ะเนาะ
โดยพอดี
เราเอาทำตัวนี้กินนี่เนาะ
พอดีเลย
อ่า นี่เรามันจะมีให้มันเทิบๆออกมาแหน่นิดนึง
ผมผมแน่เนาะ
อ่า หรือไม้ก็พอหน่อยเนาะไม้เนาะ
ไม่บ่พอบ่
บ่ไม้ก็เช่นมันก็เก็บใส่คือเก่าแหล้วเก็บ เฮ้บาด
แล้ววันนี้ยังข้างหนึง
หรือว่าเราใส่ข้างนั้นก่อนบ่อ้าย
พอลกมาบ่
เออใส่แต่ข้างนี้มุงรอมาสิได้
โดยมุงออกเลยเนาะ
เออมุงออกมาพี่เลยแล้วเราจึงใส่น้ำหลังก็ได้ตัวนี้ ถ้าตัวนี้แล้วก็อาจใส่เป็นลมทางนี้แล้วก็มุงออกไปเลยสินะ
โดย
สังกะสีเราก็บ่รู้ว่ามันสิพอดีบ่พูดนี่เนาะ เบิ่งก่อน พากันตัดตะเทให้สังกะสีบ่ได้ว่าแต่บ่ <laughs> โพดโพ ตัวยาวกว่าจักสังกะสียาวกว่าจัก เออพอดีเลย
ก็พอดีเลยบ่าวแต่
พอดีเลยเนาะ
โดย
<laughs> พอดีเลย สังกะสีก็พอดีเลย
เกาะนี่จะแปลงเด้อเมียเยาเด้อ เลาะเบิ่งงัวเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ติดตามเบิ่งบัดตอนมุงพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราให้อ้ายทางสวนเพิ่นเพิ่นตัดตัวนั้นก่อน ตัดตัวนั้นแล้วก็มีแต่สิเอาเป็น เอา อ่าตัว เป็นลมมาใส่แล้วก็มุงออกมาพี่เลย เฮ็ดทางเทิงแล้วแหละแค่นี้เราก็มาเฮ็ดจังมาคอยเฮ็ดแถวลุ่มมันเอาเนาะ แล้วทางเทิงได้เด้ มันคือเงื้องแท้อ้ายตัวนี้ ฮะ
ได้บ่
มันคือบ่จำเลยหรือว่ายามันบ่
เออมัน ไม้ตัวนี้บ่ได้แบบ
เออไม้มันมันเอ็นแล้วก็เลยเฮ็ดส่ำนี้บ่
โดยไม้ไม้หลุม
เออ
บ่ได้นะสิบสอง
อ่าๆๆมันก็เลยแข่งกันบ่
โดย
มันต้องฮ้องเอาก่อนตัวนี้ <laughs> หากยามันออกไล่อยู่ดอกบ่เป็นหยังดอกอ่า ตัวนี้ไม้หยังเนี่ยตัวนี้
ตัวตัวนี้เลยบ่บ่สิเฮ็ดปลาล่มให้เด้อ
มีแป้นบ่มีแป้นบ่ ถ้าว่ามีแป้นตัวไปเปก็เอามาใส่มาหาไปหาไม้แป้นเบิ่งก่อนก็ได้ปู่
โดย
อ่า
นะฮะไม่เอาเลย ฝากนะ หาแป้นก่อน
เออไปหาแป้นตัวไปเปมาใส่ก็ได้ หามาใส่ข้างนั้นก่อนแล้วก็จังเฮาก็มุงเลยก็สิออกมาเลย เอาโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามมานำกันใหม่ อ่ามามื้อนี้ก็มา มันอยากเอ็นหน่อยนึงเนาะอ้ายเนาะ
โดยเอ็ดนิดนึง
อืมทางกลางอ่ะ เออพอดีแล้วมันจังน้ำมันจังไหลดีเนาะ <laughs> น้ำมันจังไหลดี <laughs> เออ บ่ไม้มันเอ็นทั้งอ้ายบ่นั่นนะตอนแรกอะเนาะ
โดยคันไม้ลุมก็ได้แล้ว
น่า บ่น่าสิปีนไม้ขึ้นน่ะ ไม้มันเอ็นที่ไปจัก เราต้องปีนไม้ขึ้นนั่นน่ะมันสิมันก็จะมันจะบ่เอ็น
โดย
น่ะ ยามันล็อกตามรูปแบบมันนั่นแหละเนาะ อ่ามันก็ได้อยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม อ่าโธ่ เอาจังใดก็ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคลิปก่อนน่ะก็ อ่าไมค์ อ่ามีปัญหาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีเสียงตอนนั้นน่ะก็เลยมาถ่ายใหม่ให้พี่น้องเบิ่งนำกันก็สิ อ่ามุงสังกะสมกะสีซอยทางบ่สวนแล้วแล้วก็จังสิพากัน ออกไปบัดนี้เนาะสิเข้าบ้านปะกล้วยต่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้ว สบายดี พี่น้องเอ้ย